ช่วงนี้ร้อนเงินมากเลย ฉันจะขาย Sirin ได้รับผลกระทบเต็มๆเลย นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เช้านี้ Sirin กำลังออกไปขายของที่ตลาดนะคะ อากาศดีมาก มีแดดแต่เช้าเลย ไปจ้า ถือไว้ ถือไว้กลัวแตก มาแล้วจ้า กลับมาอีกครั้งไก่เสียบไม้นะคะ เป็นไง กุ้งชุบเกล็ดขนมปัง เหมือนอะไรรู้ไหม ไปแล้วไก่เสียบไม้เมื่อกี้ทอดเป็นกองเหลือเท่านี้ค่ะแป๊บเดียว ลูกค้าจอง ทุกถุงมีไก่เสียบไม้หมด คนนี้กี่ไม้ คนนี้ ห้าไม้ โน คนนี้เจ็ดไม้ นี่เจ็ด นี่สาม นี่อีกทุกถุง มีไก่เสียบไม้หมด วันนี้เหมือนจะเงียบแต่ไม่เงียบนะ เหลือสามไม้จ้า กุ้งทอดเหลือเท่านี้ นะแบ่งกุ้งทอดไปให้โนเอก่อนเนาะ โนเอชอบ หนึ่ง สอง นี่ของโนเอ อุ้ยลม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  ตั้งกล้องได้ไหมเนี่ย โอ้ยคุณผู้ชมวันนี้เละเทะไปหมดแล้วดูสิ กลับมาจากตลาด <laughs> ไม่มีเวลาเก็บครัวกินก่อน แล้วค่อยเก็บ
อ่ะมาดูตรงนี้
อันนี้ของใคร
ของหนู
อันนี้ของหนู
พริกสิบเม็ดพริกสิบห้าสิบสิบสองเม็ด
โอ้โห พอแล้วพอแล้วอย่าเยอะ เดี๋ยวทรมาน อันนี้ของหนู อันนี้ของเจ้าโนเออ่ะไปให้เขาหน่อย โนเอครับ โนเอครับของโนเอลูก โอ้โห เป็นไงลูก
T'as l'entrée là, c'est un grand espace, et après de l'autre côté.
โอ้ยลาวคักๆเลยนะลูก
C'est quoi ce
Les varans,
Les varans, oui.
C'est la même famille, je sais pas si c'est vraiment un...
ไม่มีพริก
Ah bah nous, on a vu un devant. Attention que ça tombe pas.
À vous.
Euh...
Ah oui, il prendra l'autre.
วันนี้มีสเต็กนะคะ ส้มตำกุ้ง เฟรนช์ฟราย ผัก ซอสมูสตาร์ด ไม่มีอะไรเข้ากันเลย แต่ก็อร่อยค่ะ Au revoir ก่อน Au revoir à bientôt สวัสดีครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปค่ะ คลิปนี้ซิลินมีหลายเรื่องอยู่นะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังเนาะ เอาเรื่องแรกก่อน ซิลินต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกความคิดเห็น ทุกคอมเมนต์ที่ซิลินถามว่าจะไปร่วมงานกับเชฟฝรั่งเศสดีไหม เวลาซิลินอะปรึกษาคนดูมันเหมือนมีหลายหัวค่ะ ช่วยกันคิดช่วยกัน วิเคราะห์ทุกคอมเมนต์อ่ะมันทำให้ซิลินเห็นในสิ่งที่เรานึกไม่ถึงเออนึกออกไหมแกอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าซิลินน่าจะไปทำเพราะว่าอาจจะเป็นงานใหม่ในอนาคตอย่างเงี้ยเออซึ่งซิลินก็ไม่เคยคิดตรงนี้มาก่อนแต่พออ่านดูแล้วเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้ว่าซิลินสามารถจะเปิดสอนเองก็ได้เพราะว่ามีลูกค้านะคะเคยมาถามแล้วว่าสอนหรือเปล่าแต่ตอนนั้นซิลินก็ตอบว่าไม่ได้สอนนะคะก็ยังไม่ได้คิดอะไรยังไม่มีเวลา ถ้าอนาคตซิลินก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว สอง อาหารไทยอ่ะโดน ทำให้เสียรสเสียชาติด้วยความเข้าใจผิดด้วยความไม่รู้ของชาวต่างชาตินะคะหลายท่านแล้วก็มีเชฟเมืองนอกดังๆนะคะที่เอาสูตรของไทยไปปู้ยี่ปู้ยำซ้ำแหม <laughs> ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคนไม่รู้อ่ะ อันที่สองเนี่ยซิลินก็อยากจะเผยแพร่อาหารไทยที่เป็นไทยแท้ๆจริงๆที่มันเป็นแก่นของอาหารไทยจริงๆให้เชฟฝรั่งเศสได้รู้นะคะ สามซิลินคิดว่าเราจะได้ประสบการณ์คนที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาสอนแบบนี้ขั้นตอนวิธีการทำเป็นแบบนี้นะ อ่ะอันนี้ข้อสามนะข้อสี่ ไปให้มันแล้วใจ หมายถึงให้มันรู้ไปว่า เราสามารถร่วมงานกับเขาได้ไหมแล้วเขาสามารถร่วมงานกับเราได้หรือเปล่าไปทำกันแล้วเราจะรู้สึกอึดอัดไหมเราจะมีความสุขไหมกับการทำงานร่วมกันคือตอนนี้มันตอบไม่ได้นอกจากว่าเราจะไปลองทำงานจริงๆด้วยกันดูสักครั้งอ่ะสรุปนะคะซิลินตัดสินใจ ไปร่วมงานกับเชฟฝรั่งเศสค่ะแต่ หลายท่านก็เตือนซิลินมานะคะว่าไม่ให้เอาสูตรอาหารที่ซิลินขายอยู่ที่ตลาดเนี่ยไปบอกเขาไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะผัดไทยผักทอดไม่ต้องบอก อย่างเราเนี่ยจะไปสอนอาหารอะไรอะ่ะเรามีสิทธิ์เลือกว่าเราอยากจะสอนอะไรนะคะยังมีอาหารไทยอีกหลายต่อหลายอย่างที่ซิลินยังไม่เคยขายยังไม่เคยทำที่นี่แล้วซิลินก็สามารถบอกสูตรเขาได้นะคะอย่างเช่นแกงมัสมั่นบ้านเราอย่างเงี้ยฝรั่งอ่ะควรจะรู้พะแนงอย่างเงี้ยอันเนี้ยฝรั่งก็ควรจะรู้ว่า วิธีการทำและขั้นตอนการทำที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไงอันนี้เราสามารถบอกเขาได้นะคะที่ซิลินไปดูคนอื่นมานะเขาก็จะมีเป็นแบบ เรียกน้ำย่อย อาหารจานหลักแล้วก็ของหวานแต่เราคงไม่ทำสามอย่างนะเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลานานแล้วก็ทั้งวันเนาะก็อาจจะแค่เรียกน้ำย่อยอาหารจานหลักหรืออาหารจานหลักและของหวาน อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปคุยเรื่องรายละเอียดกันอีกที ส่วนรายละเอียดตรงเนี้ยยิบย่อยอ่ะมันมีเยอะเพราะฉะนั้นก่อนเราจะทำงานกับเขาก่อนเราจะร่วมงานกับเขาเนี่ย Sirin ก็ต้องคุยกับเขาให้เคลียร์ก่อนว่าคุณยอมรับข้อเสนอตรงนี้ไหมแล้วส่วนที่เขาจะเสนอให้ Sirin เท่าไหร่อะไรยังไง ตรงนี้เราต้องคุยกันให้ชัดเจนนี่คือคำตอบนะคะแล้วก็ plan คร่าวๆนะหลังจากที่ Sirin กลับมาจากเมืองไทย ทีเนี้ย Sirin ก็มาคิดคิดดูกลับมาจากเมืองไทยเนี่ย Sirin ก็จะต้องมีงานรอเยอะมากเลยนะเพราะว่าต้องปิดร้านถึงสองเดือนน่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีช่วงจังหวะไหนสามารถเข้าไปสอนได้อะนะคะ Sirin ก็จะมาแจ้งให้เพื่อนทราบอีกทีนะ เรื่องต่อไปช่วงนี้ประเทศฝรั่งเศสมีประท้วงใหญ่ เกี่ยวกับเรื่อง การเกษียณอายุนะคะ Sirin ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนั่นก็คือ ลูกค้าร้านนวดลดลงวับเดี๋ยวนี้เหลือ อาทิตย์ละแค่สองคนสามคนเท่านั้นเลยแล้ว planning ต่อไปอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะก็ยังหลงเหลงหลงเหลงอยู่เลย Sirin ก็คิดว่า Sirin ยังโชคดีที่มีขายอาหารเป็นอาชีพเสริมพอมันมีประท้วงเนี่ย คนก็ไม่ทำงานน้ำมันก็ไม่มีทุกอย่างมันก็แพงคนเขาก็ save ค่าใช้จ่ายกันมากขึ้นกว่าเก่านะ เรื่องการนวดผ่อนคลายเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมันคือค่าใช้จ่ายที่ต้องมีเงินเย็นๆถึงจะมาจ่ายค่านวดได้อย่างเงี้ยช่วงนี้งานนวด Sirin อะเงียบ แต่ Sirin ก็จะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะคะ Sirin ก็มาลุยงานอาหารแทน ช่วงนี้เพื่อนๆก็จะเห็น Sirin ขายข้าวกล่องบ่อยหน่อยนะ เพราะว่า Sirin ร้อนเงินมากเลย <laughs> Sirin ต้องใช้เงินเยอะมากๆนะคะปีนี้เพราะเราจะต้องไปเมืองไทยอย่างที่ Sirin เคยบอกนะคะ Sirin ไปเมืองไทยสองเดือนไม่ถึงสองเดือนสิหกอาทิตย์ปิดร้านสองเดือนเนี่ย Sirin จะไม่มีเงินเดือนเลย Sirin ก็ต้องสะสมเงินไว้เพื่อที่ไว้ใช้ แล้วก็ไว้ไปเมืองไทยในช่วงสองเดือนนี้ ตั๋วเครื่องบิน Sirin ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะกำหนดการก็คือ Sirin จะบินวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ไปกับเจ้าเอมม่าสองคนก่อนแล้วพ่อเลี้ยงกับโนเอจะบินตามไปทีหลังนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโอโฮบัวอาเบียนโต แก ฉันมีเรื่องจะบอก ช่วงนี้ร้อนเงินมากเลย ฉันจะขายซูชิ เพราะว่าซูชิเป็นอะไรที่ขายดีมาก ฉันก็จะได้เงินเยอะๆ ติดตามต่อนะคะ คลิปหน้า ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ร้อนเงิน <laughs>